แต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือกันแท้น้ออายสั่งบ่อยากขายก่อนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากขายก่อนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นไห้แท้น้อโอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอของสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อของสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสี โอ้ ฮะโอ้ละนา โย ฮะโอฮะโอลืมหูสิลืมหูสิฮะโอฮะโอลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ ฮะโอละนา ลืมลืมลืมหูสิลืมลืมลืมหูสิลืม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 หูสิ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  ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยเด้อ แต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโกแต่งตัวมาเป็นหุ่นบานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือกันแท้น้ออายสั่งบ่อยากขายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากขายก่อนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไห้แท้น้อ โอ้ ฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายนุ่งใส่แบบสบายลูกเปิดหน้าต่างมาของคงตีเองน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวหลอกคงตีเองน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวหลอกโอ้พระคุณลูกหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสี โอ้ ฮะโอ้ละนาย ฮะโอฮะโอลืมหูสิลืมหูสิฮะโอฮะโอลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ ฮะโอละนา ลืมลืมลืมหูสิลืมลืมลืมหูสิลืมลืมลืมหูสิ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  สวัสดีครับ ว่าสิเศร้าเราว่าสิเศร้าเรา
ก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดก็ได้จากว่าเป็นจังใดอยากกินตั้งแต่เราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเรา พอเริ่มได้เป็นบ่าวพอเริ่มมีผู้สาวกูก็ออกมาสวนให้ไปกินเหล้ามันมีแต่เหล้าเล็กๆเป็นโตแบนกันและฉันก็ลองหมด แต่ว่ามันอดก็ได้ พยายามปล่อยใจไปตามอารมณ์และกับหนุ่มๆมักมวน ก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดก็ได้สักว่าเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเรา
ว่าไงลูกพี่ สิขอหาว่าบ่ให้กินเหล้าแต่ว่าคอยอยากมาว่าจากเสียจังใดตั้งใจเต็มที่เขาภาษายามใดบ่ตนใจบ่ไหวกันเลยต้องไปกินเหล้าถ้าบ่เศร้าฮลิซุมเฮาก็กินอีกถ้ายังหากมีเหล้าซุมคอยบ่สร้างเมา
ก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดก็ได้สักว่าเป็นจังได้อยากกินตั้งแต่เราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเราก็ว่าสิสาวเรา พอกินเหล้ายำใดคอยบ่อยากขับรถพอไปสักพักไปเจอด่านตำรวจเดี๋ยวก็ให้เป่าเดี๋ยวก็ตรวจเดี๋ยวมีแค่เหล้าแก้วเดียวก็ทำให้ยกลายเถื่อนว่าเป็นหายเอาเรื่องกันฐานะคนตำรวจประจำแอลกอฮอล์ก็สูงทุกเกินขีดและนั่นคือจ้าพอนี้ จ้าครับ เรียกกับผมได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับ
สีสุขจะประดูและทุ่มปุ๋ยรุ่งครึ่งหนึ่งสมโอที มีเอฟซีในที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสมุทรสมุนไพรออนสวยจริงต้องอีกอนจะปรับพนุไฟลายส่งมอบความสุขต่อมอบหน้าที่ให้กับ นางเอกหมอลำสาวสีประวันปันปันจริยาเพชรบ้านแพง
ปันปันจริยาสวัสดีค่ะ วันศุกร์มันเดินเยอะอาสาก็งานหนักแทบไม่ได้พักทั้งวัน ตอนนี้วันพุธแทบเสมอรู้หัก สุขก็เกือบจะแพ้ เยอะจนไม่รู้ยังไง เอาไว้แล้วมันต้องเจอขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม เอ้าสะบัดสะบัดสะบัดนะคะมันซักมันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ให้สะบัดสะบัดสะบัดชีวิตฉันมันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไหร่อะซึมเมื่อไหร่อะ จะไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเหี่ยวไว้ก่อนอย่าได้แค่ลุกขึ้นสะบัด ลืมไม่ค่อยพอใช้เจอนายชอบเรียนไปดึกมีแต่เดินมีแต่นอนลุกเดียว วันนี้ไม่มีแฟนที่ไม่คบไม่มีคนใหม่อย่ามาบอกว่าทำไมเราไม่เที่ยว เยอะจนไม่รู้ยังไง เอาไว้แล้วมันต้องเจอขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม เอ้าสะบัดสะบัดสะบัดให้คนมันสั่นมันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็สะบัดสะบัดสะบัดชีวิตฉันมันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไหร่อะซึมเมื่อไหร่อะ จะไปให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเหี่ยวไว้ก่อ อย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด เยอะจนไม่รู้ยังไง เอาไว้แล้วมันต้องอยู่ที่นานจะปล่อยให้มันรำคาญฉันไป บัดบัดบัดให้คนมันไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดบัดสะบัดฉัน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 ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้คนมันไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวต้องสะบัดสะบัดสะบัดไม่ต้องคิดง่ายนิดเดียวต้องการความตั้งใจแค่ลุกขึ้นสะบัด ใจเมื่อไหร่ ซึมเมื่อไหร่ จะไปให้ลุกขึ้นสะบัด แค่ไว้ก่อน ซ้ำไว้ก่อนอย่าได้แค่แค่ลุกขึ้นสะบัด
ปันปันจริยาเพชรบ้านแพง ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุกเสียงปรบมือและกำลังใจที่มอบให้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูท่านเจ้าอาวาสพระสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับณอุโบสถแห่งนี้วัดโกกากและกราบไปยังนำจิตนำใจของพี่น้องนะครับชาวจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียงวันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาลูกหลานครับมีโอกาสส่งมอบความสุขนะครับบนเวทีแห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับจากการตั้งวงมา 41 ปีนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่มีโอกาสได้มากราบนะครับหลวงพ่อและกามาเปิดทำการแสดงอยู่ณสถานที่แห่งนี้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสฝากลูกโตเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อใหญ่นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ปีหน้าเจอกันใหม่ครับวันที่ 13 มกราคมถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะเจอกันณสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานที่งานผู้เชี่ยวชาญ รวมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ เครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลกาทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาทวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกาย ผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริงต้องอิงอ่อน ไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน3 เท่า ผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว นี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่าน ส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีครับณสถานที่นี้ไม่พูดอะไรกันมากครับ ศิลปินที่ท่านรอคอย สาวน้อยมหัศจรรย์ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำหมอปูดหมอสาม โอ้ อีหาต่ำแขวมึงเอ้ย อยากจะมาโมกกูบ่เบรกเนาะนี่เนาะ โอ้ไม่ได้อย่างระบาดเนี่ย จัดโอ้โหขายไพ่มาล่วง พวงมาไล่ โอ้ยเป็นอย่างจะมาแขกมาจ่อข้างแต่บาทเหนียว เอ้ยมันไก่โพดเพราะเป็นตักไปเนาะ
เอาพี่น้องทั้งบุญครัวไห่ไปเอาเงิน
ไปบักกล้าไปเอารอก
คุณแม่
ไป
พูด
ป้ามาแลนขึ้นไปอยู่สูงแต่ละแม่ป้า เอ้ย เห็นหมอลำอยู่ไหม วิว
มาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยขายหน้าขายตาเพื่อนบนเว้ยประกาศประชาสัมพันธ์บอกว่าอุ๋งอิงจะออกแล้วพี่น้องตบมือให้แซวแซว แม่
โอ้ย ผู้หญิงจะมาสิออกแต่เว้นฝันนี่เนาะเจ้าก็ซ้ำหาเว้า
จักแล้วสักว่าผู้หญิงสิมีรายการเพิ่นสิเฝ้าไปออกรายการ
อันนี้เอี้ยมันเอี้ยอุ๋งอิง
ออกก่อนไปเว้นเด้อว่าซั่น เอายายอุ๋งอิง
จ้า
สิว่าจังไหนจ้า
อุอังค่ะ ผู้ใดละยันข่อยบางหัน
อีสาน เอาพี่น้อง
โอ้ย
ขายหน้าขายตานะโอ้ย
ไอ้ไหนอีหยัง
เดี๋ยวเบิ่งแหล่จังหยังก็อยากมาน้ำเขา
เฮ้ยว่าปัดเจ้าของข่าวอะไรบู
ก็หูจักอยู่ดอกมันก็ผิวนี่เนาะมันจะของกันแน่
เนี่ย
สิวว่าสันเก้าแล้วจนว่าเข่าปากก็มีเกิดไม่เพราะแดงๆนี่ก็มี
เอาหน้าก่อนคือว่ามีสิวเนี่ย
ไปบ่ได้ว่านะ
อยู่ใส่
ดากเจ้านั่นน่ะ ใส่แน่สมุนไพรอิงอ่อนนั่นน่ะ
อันมันบ่ โอ้ยมันบ่เป็นสิว
แม่หยังคัน
ตุ่มมะร่อยคัน
มันจะกินผักกินได้กินแตลาดเลย
กราบนมัสการพระเข้าจุลหลวงพ่อคุณเจ้า
พระคุณเจ้า
ปุ้ยมีหอดสั่นวีไอพีว่ะ
มาได้เด้
บัดย่ำลงบ่ลงน้ำบาดาดิ
ลงแบบไหน
เวิร์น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 ลงมา
บ่เป็นบ้างเนี่ยเพราะสิบินจากพวกใหม่ลงมาได้
บ่แล้วเบิ่งหมอลำมวนไหลสัตว์เหล่าขาวมวนไหลเวิร์นเวิร์นเวิร์น
สัตว์หลอกขาวแต่ทั้งอุโบสถตัวทั้งนั้น มีผู้ใดขึ้นไปกินทั้งนั้นดอก
ถ้าอยากให้ตีบอลำสิเฮ็ดจะได้ละอ้าว
ใส่ก้อนหินดึกลงมาเลยแล้ว
ลงมาลงมาลงมาอย่าไปอยู่สูงหลาย
มันบ่มีหม่องอยู่
เอาไม่เห็นหมอลำอยู่ติมานางไก่นางจ่อ
ไม่อย่างอีก
เงินก็พอ
โอ้ มันคือหมันแต่ว่า
100 บาท
เอาจังสี่ซะละ
เอาจะได้ไรอันพ่อลุง เอาละ โอ้
เออ
หลังเงือดทอง
กะ โอ
โลชั่น้
ให้ยาเวอร์เอาโลชั่นทาเกิลไหม
ผมครับ คุณแม่
เวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์เอาจังสี่ซะละ มืออื่นในไอ้ใส่สุดนี่ซะ
โอ้ อย่ามาไอต่อ แต่เจ้าใส่มันติดเป็นตะเบิงขึ้นหอยใส่คุณแม่ขาหนูทำทุกวิธีแล้วค่ะมันไม่ขาวค่ะ
มันทำไมถึงไม่ขาวล่ะจ๊ะ
มันแล่อย่างนี้แหละครับมันเข้ามาหาหมดอุ้ยมาจิมาเบิงหมอลำคณะสาวหน่อยเพชรบันแพง
เอา41 ปีตั้งมากครับปีนี้เป็นปีแรกได้มา
ได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงดังหลายผู้มาไม่แห้งเป็นตาฮักคัก
เอาเดี๋ยวนี้นั่นคืองานเต็มปีแล้วเห็นว่าคิวงานต้องจ้างขาไปถึงปี72ครับ
บานนี้ก็เลยอยากเห็น
บัดที่นี่เลยเฮ็ดวงที่2เลยครับบัดนี้
เอามาเกิดอยู่ป่านมาไม่แตกเต้าแท่บาน
มีการมีงานพี่น้องฝากไว้เด้อ
คณะใด
วงใหม่ครับเวทีเครื่องเสียงแบบเดียวกันหมดนะครับศิลปินนักแสดงเต็มวงเหมือนกัน
แบบนี้เลยแมันบ้าง
ทีมงานพระเอกนางเอกเพียบพร้อมคือกันครับ
ชื่อว่าวงเอีย
ชื่อว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้สาวน้อย
อีกวงหนึ่งของบอโจบริหาร
เอาบอสโจ
พระเอกไม่มาสมัครเรียบร้อยแล้วครับ
มาออดิชั่นแล้ว
มาเรียบร้อยแล้ว
เปียกเปียกเอาเก้าอี้มา
เอาปากลามาลูกมา
เก้าอี้ไหม โอ้ยบักขันจะเรียน
หยอกกันดีดีดอก
โอ้ยมันเป็นตะวันแขก
คือลำเพิ่นมันที่สูญหายไปแล้วเนาะ
พระเอกจะไหนจะมาขึ้นผีป่าเถอะ
มันเราก็ขึ้นมาจากท่าน้ำ
แล้วสมมติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
เสียงกับพ่อฟังอยู่เว้ย
ลำเพิ่น
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสัว
โอ้คุณแผน
วันทองเอ๋ยกูสิบุยเพ่มังชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาศูนย์แทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง โอ้ยนอ
ลำดีป่ะ
เสียงดีเสียงดี
ข้าน้อยเองมีนามและว่าขุนแผน
โอ้ ชื่อหลวงต่อหลวงหลายต่อหลายแต่ว่าชื่อว่าค่อยแข็งพอดี
ขุนแผน เดี๋ยวนี้สิบบาทสาหาบาลือเขาก็บอกว่าเมียเขามันมีสู่ใหม่ วันทองเอ๋ย
แผน
น้อยเจ็บใจแต่มือนี้มึงนั่นก็สร้างเป็น
เอ้ย ไปเอาเงินได้หน่อย
ในที่สุด
เนี่ยเหลี่ยมสู้
มันก็มาอีอ๋อก็มาขุนสั่งอยู่นี่นี่เอง
อีวันทองสองใจ
โอ้ กูเจ็บอกปัดไฟใหม่กูเจ็บใจปัด รักกู หลงกู
โอ้
เล่นติ๊กจอกงอก
ย
ข่อยสิหมานข่อยสิรวย
มันยังด้วยหยัง
เนี่ยเพนว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเอ็ดคนดวงสวยไปเก็บเห็ดกระเหยียบดาว
เดี๋ยวจังน้อยข้าเจ้าก็สิตรวจสอบมึงอีกบักปอบเอ้ย
ตรวจสอบ
ข่อยได้ตัวดี
ได้ตัวไหน
ว้ายข่อยดึงขึ้นแม่นบ่
เออ
แปดดอกสองแปด ข่อยได้ตัวดีสองแปดงวดสิมานี่ละ
มันเลยเป็นบ่ ได้มาจะใส่
บางอันเดี๋ยวข่อยดึงขึ้นมาท่าแปลงออกลองรถสองแปด
เอาเจ้าคือบ่ลงนะสักก่อน้
โอ ยมันบ่แม่นสองแปด
ไม่ยังอ่ะ
ใครหำกูแปด มึงเข้าใจว่า กูเป็นนักดาบท่องติ เสียใจนะคะจ้างกับบ่ขัง
ไม่ยัง
คันอยากให้ขังสิบอก
เป็นยังไง
เพลงไหน
สิมาละกูหลงกูว่าขังดอก
ที่ใจได้ยังสิครั้ง
ต้องลงลิ้น
ว้า อย่าว่าตัวเอง
โอ้ยดึงส่งสไลด์กูจนขาด
โอ้ยมันก็สมตัวละ5 บาทละ
สกาซื้อใส่เนาะ5 บาทเลยนี่
อีวันทอง หัวไปลงสำนีมึงจิตใจสั่งสาสัว หัวมาดูสำนีมึงนั่นก็สั่งเป็นโอ้ย
บักบ่พ่อปัวเอ้ย
กูว่าเป็นบ้านทอง
เอา มาเป็นบ้านท้องมาเป็นไผ่
ผมก็จักติเดี๋ยวนี้เจ้าภาพสิมาจ้างหมอลำเดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นมาเบิ่งหมอลำเพิ่นมาสิจ้าง
เพิ่นสิจ้าง
ครับ
วิ่งหาจังสี่ก็มีเงินอยู่ที่มือ
เอาเนี่ยถือว่าแม่เจ้าภาพได้นี่
เอาบ่
ครับ
เฮ้ยยืนขึ้นมึงดู หันข้างไปพี่น้องเบิ่งกูจะว่าคืองูเหลี่ยมยินหมาบ่ นี่แหละที่วันทองเอ้ย
สาว
เอา บ่ดีบ่แม่นวันทองบ่ดี
เอาไปยังล่ะแม่
มานั่งพี่ดอกยักษ์ถือตีนพวก
ผมเล่นให้คุณแผนเนี่ยครับ
คุณแผน
ผมเล่นเป็นคุณแผนผมต้องมาขายวันทองอะนะ
ขายุเจ้าเป็นผู้ก้าวตัวผู้แรก
เอาบ่
ผู้ต่อไปคุณสร้างคุณวันทอง